ดนตรีสีสันโมเดิร์น เก้าแปดเจ็ดห้า เพลงดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ Friend Feel Good ความรู้สึกดีๆมีได้ทุกวันค่ะ วันนี้เราเริ่มต้นด้วยเพลงที่เป็นความรักนะคะคุณผู้ฟัง แล้วก็เป็นความรู้สึกที่ดีที่เกิดขึ้นด้วย นั่นก็คือหยดน้ำจากพี่เบิร์ดธงชัยแมคเคนไตนะคะ เพลงนี้มันเหมือนกับการต่อเติมความรักที่ดีๆให้แก่กันและกัน เมื่อไหร่ที่เรามีความรักนะคะ เราจะต้องแยกออกจากความหลงค่ะ บางคนบอกนี่คือหลงรักนะคะ แต่ถ้าเราแยกคำออกหลงก็คือหลง รักก็คือรัก รักจะมีทั้งความเข้าใจ มีทั้งการเอ็นดูกัน มีทั้งการใส่ใจกัน แล้วก็มีทั้งการเริ่มต้นสิ่งดีๆ ให้แก่กันและกันเสมอนะคะ และเชื่อว่าวันนี้ความรักดีๆเกิดขึ้นได้กับทุกๆคนแน่นอนนะคะ ถ้าคุณสามารถจะแยกความหลง และก็ความรักออกจากกัน หมั่นต่อเติมสิ่งที่ดีๆนะคะ วันละเล็กวันละน้อย เหมือนหยดน้ำค่ะ หยดน้ำเล็กๆเล็กๆรวมกันก็เป็นสายน้ำที่ใหญ่ได้ ความรักก็เช่นเดียวกัน เติมความรักด้วยการให้ ด้วยการพูด ด้วยการโอบกอด ด้วยการบีบมือ ด้วยการส่งสายตาที่ดีๆให้แก่กันและกันนะคะ Love Love แค่นี้ความรักก็ดีแล้วก็มีความสุขแล้วล่ะค่ะ